ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองวันนี้ค่ะ มีแต่ของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกวันนะคะ คุณยายจะได้หยิบยกขึ้นเลยเนาะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะ ราคา500 บาทค่ะคลิปนี้นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ตำหนิก็ไม่เชิงเป็นตำหนินะคะ อยู่ข้างบนก็ได้ค่ะ แค่นี้ค่ะ ท่านบอกว่าท่านเอาหนีบเอากรรไกรหนีบให้ลูกไปทหารค่ะ ผ้าอยู่ในสภาพดีนะคะ เราเอาขึ้นข้างบนแบบนี้ก็ไม่มีตำหนิค่ะเวลาเรานุ่งนะคะขาวดำค่ะราคา500 บาทค่ะ ค่ะ500 บาท ยายลืมเปิดไฟ ค่ะราคา500 บาทนะคะคลิปนี้500 บาทค่ะเป็นงานขาวดำค่ะ สภาพดีนะคะผืนเม็ด80นะคะความกว้างค่ะ ความยาวค่ะเม็ด80นะคะ เท่ากับคุณยายก็ใส่ได้โอเคค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะถ้าเป็นของเก่าของโบราณนี้จะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ราคา500 บาทค่ะ งานขาวดำลายดอกผักขะแยงนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ คุณยายขอผ่านนะคะ ผืนนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะความหนายังมีหนาน้ำหนักมากค่ะ ค่ะเป็นปรมนะคะถ้าเขมรเขาเรียกเป็นปรมถ้าคุณยายเรียกผ้าสก๊อตลายเล็กค่ะ สก๊อตลายเล็กเป็นผ้านุ่งก็สวยค่ะไปตัดกางเกงตัดกระโปรงก็สวยนะคะแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะหมายเลข8ค่ะ ค่ะเป็น นี่ค่ะ ตาสก๊อตแบบนี้นะคะ ค่ะเนื้อผ้ายังหนาแน่นอยู่นะคะเนื้อผ้าสภาพดีค่ะ500 บาทค่ะ เอาไปเป็นผ้านุ่งก็ได้ค่ะไปตัดเสื้อก็ได้นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ สภาพดีนะคะผืนนี้นะคะสภาพดีมากค่ะเนื้อผ้ายังมีน้ำหนักค่ะ ท่านใช้ไม่กี่ครั้งท่านบอกค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็500 บาทนะคะ กระรอกค่ะ ค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคุณยายจะอธิบายให้ฟังให้เข้าใจนะคะ ราคาผ้าราคา500 บาทคุณยายจะไม่รับคืนนะคะบางท่านก็ รับส่งคุณยายคืนค่ะแล้วก็ขอให้คุณยายโอนเงินให้นะคะแต่คุณยายราคา500 บาทนี้ คุณยายจะไม่รับคืนนะคะเพราะว่า ราคา500 บาทมันก็ไม่แพงเกินค่ะแล้วก็ มันเป็นผ้ามีตำหนิบ้างค่ะมันก็มีตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะ500 บาทนะคะ ค่ะคุณยายก็จะอธิบายให้เข้าใจค่ะเวลารับจากคุณยายไปแล้ว คุณยายไม่รับคืนนะคะ ไม่รับคืนค่ะบางท่านก็ขอเงินกับคุณยายคืนแล้วก็ขอส่งผ้าให้คุณยายค่ะ คุณยายกรณีนี้คตินี้เคสนี้คุณยายจะไม่รับนะคะ ราคา500 บาทที่จะรับกับคุณยายไปต้องคุยให้เข้าใจก่อนกับคุณยายนะคะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ให้ถามคุณยายค่ะรายละเอียดนะคะคุณยายจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบค่ะทุกกรณีนะคะราคา500 บาทค่ะ ค่ะคุณยายเจอมาหลายเคสเลยนะคะ ค่ะบางท่านก็ว่ามันจะไม่รู้ค่ะบางท่านก็ ส่งผ้าคืนขอเงินคืนค่ะ การซื้อการขายนี้คนเราเนาะ กรณีนี้คุณยายเคสนี้คุณยายจะขออธิบายค่ะเวลารับผ้า500กับคุณยายไปนะคะผืนนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะงานขาวดำค่ะ แต่ความยาวมามาตรฐาน ไอ้ความยาว1.80 เมตรค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ เป็นงานขาวดำค่ะราคา500 บาทค่ะผืนไหนมีตำหนิคุณยายก็บอกตำหนิไปชัดเจนนะคะ บางทีไม่มีตำหนิมันก็ การใช้งานของการใช้งานราคา500 บาทก็มันจะอยู่ที่ เนื้อผ้านั่นแหละค่ะขายของตามเนื้อผ้าค่ะ ค่ะ500 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะเป็นผ้ายังสภาพใหม่แต่มีตำหนินะคะ ค่ะท่านบอกว่ามันมีเหมือน ของแท้นั่นแหละค่ะ ที่ท่านจะรับก่อนที่จะรับต้องถามรายละเอียดกับคุณยายนะคะ นี่ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานแต่ท่านก็ เห็นบอกว่า มันเหมือนมีของกัดค่ะคุณยายที่เจ้าของผ้านี้ท่านเอาไป ให้จากเขาชุนให้แล้วนะคะ ผืนใหญ่ค่ะผืนกว้างค่ะยาวกว่า2 เมตรนะคะผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะแต่ท่านจะชุนไว้ค่ะจุดไหนที่ ค่ะ มันเป็นเหมือนมีของกัดค่ะทับไว้ในตู้นี่ค่ะแต่ท่านเอาจากชุนไว้แล้วนะคะ ให้จาก ย้ำให้ค่ะความที่ตรงไหนที่มันขาดค่ะเราหลบได้นะคะ ค่ะนี่ค่ะจุดค่ะเป็นแผลค่ะ500 บาทแต่งานยังไม่ได้ใช้งานผ้ายังใหม่อยู่เลยค่ะ ค่ะแต่คุณยายขาย500 บาทนะคะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิป500 บาทค่ะ ผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ หมายเลข3ค่ะ500 บาทค่ะเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ค่ะผ้าใหม่อยู่ค่ะแต่มันมีรอย เหมือนหนูแท้นี่แหละค่ะท่านบอกอย่างนี้แหละค่ะแต่ท่านก็ให้จักย้ำไว้ให้แล้วค่ะตรงที่มันขาดนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะผืนใหญ่กว้างค่ะ ผืนนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะ500 บาทค่ะ ความยาวอยู่ที่1.80 เมตรนะคะ ค่ะของเก่าของโบราณไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ จะเป็นของเก่าของโบราณจะอยู่ลักษณะแบบนี้แหละค่ะ ลายก็ลายเก่าลายโบราณสีม่วงนะคะ ผ้าแจนุ่งแค่ครั้งเดียวค่ะผืนนี้นะคะ500 บาทค่ะ ผืนนี้ อยู่ที่300 บาทค่ะไม่ถึง500นะคะคุณยาย ตรงไปตรงมาค่ะจะ ค่ะคุณยายมาเบาไปเบานะคะ300 บาทผืนนี้นะคะเป็นพรมค่ะไม่มีตำหนินะคะ แต่คุณยายจะซื้อมาในแบบที่ราคาเบาคุณยายก็เบาไปนะคะ ค่ะไปตัดกระโปรงรูดนี่ผิวสวยมากค่ะเบาค่ะ300 บาทผืนนี้นะคะหมายเลข2นะคะเป็นค่ะพรมแบบหยาดสายฝนนะคะ ค่ะ ไปตัดเป็นกางเกงสวยมากค่ะ ตัดกางเกงตัดกระโปรงค่ะตัดกระโปรง กระโปรง หัวรูดนี่สวยค่ะอันนี้ผืนนี้ลายราชวัตรค่ะ ราคา500 บาทค่ะ ค่ะมีน้ำหนักอยู่นะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะราคาอยู่ที่500 บาทนะคะหมายเลข11ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ เป็นคลิปนี้เป็นผ้าไหมมือสองค่ะหมายเลข11ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หมายเลข11ค่ะเป็นลายราชวัตรค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะมีน้ำหนักมากนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะ เป็นลายราชวัตรนะคะหมายเลข11ค่ะ ราคา500 บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายค่ะหมายเลข20นะคะ เป็นพรมค่ะสภาพดีค่ะผืนนี้ก็ ถ้าตรงไหนคุณยายจะตรวจผ้ากลางคืนนะคะ ผิดพลาดตรงไหนคุณยายขออภัยด้วยนะคะรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆก็ขออภัยค่ะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองเนาะ ค่ะผืนนี้อยู่ในสภาพดีนะคะ ค่ะหมายเลข20ค่ะ ค่ะพรมสมอค่ะสวยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะ ค่ะราคา500คุณยายว่าสวยมากค่ะ อยู่ในสายตรงเองนะคะคุณยายไม่ได้ไปผ่านมือหนึ่งมือสองมานะคะเพราะว่าคุณยายหามาก็ มาผ่านการซักรีดแล้วก็ โหลดเข้าช่อง YouTube เลยนะคะช่องของคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะนี่ก็ หมายเลข3ก็ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ไม่มีตำหนิดูสภาพนะคะดูการด้วยคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้ค่ะ500 บาทผืนนี้หมายเลข3ก็ไม่มีตำหนินะคะ เราไปตัดกระโปรงตัดแสกก็สวยนะคะประกบคู่กันค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะไปเป็นผ้ามือสองนะคะ500 บาทค่ะ พรมสมอนนี่สวยมากค่ะแต่ละผืนนะคะ หมายเลข14ค่ะสีออกสี แดงคลั่งค่ะ500 บาทค่ะยังไม่มีตำหนินะคะสวยมากค่ะผ้ามีผ้า500นี่ค่ะ ค่ะราคา500 บาทนะคะพรมค่ะสีแดงค่ะหมายเลข14ค่ะ ค่ะสวยค่ะเนื้อผ้ามีน้ำหนักอยู่นะคะ500 บาทค่ะ หมายเลข14ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนราคา500 บาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็500 บาทค่ะ ค่ะเขมรนี่คนแก่คนเฒ่าคนโบราณนี่แหละค่ะใส่ผ้าโบราณนี่แหละผ้าโบราณแท้ค่ะ พวกพรมพวกสมอคนแก่โบราณท่านใส่นะคะคนเฒ่าคนแก่คนสูงวัยท่านใส่แบบนี้นะคะ ผ้าฝั่งทางสุรินทร์ค่ะ เขาเรียกว่าผ้าพื้นเมืองค่ะพวกนี้ผ้าพื้นเมืองประจำพื้นเมืองนะคะ ค่ะ เป็นตาเล็กๆสก๊อตเล็กๆค่ะเนื้อผ้าเบาผิวสวยค่ะมันเป็นไหมบ้านค่ะไหมบ้านไหมน้อยค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะนี่ค่ะเป็นหยาดสายฝนแกมด้วยมัดหมี่หยาดสายฝนสวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ หมายเลข14ซ้อน14 สองผืน คุณยายติดเบอร์ก็ไม่ได้จำว่าซ้อนตัวไหนค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็น ค่ะ สวยนะคะ ค่ะเป็นผ้าโฮนค่ะ500 บาทค่ะ หมายเลข1ค่ะ500 บาทค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ตรงไหนไม่มีตำหนิคุณยายก็จะบอกถ้าคุณยายผิดพลาดตรงไหนคุณยายขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าสายตาไม่ค่อยดีค่ะ คุณยายจะใส่แว่นประจำคุณยายไม่ค่อยมีเวลาค่ะส่วนมากจะตรวจผ้าดูผ้ากลางคืนค่ะมันผิดพลาดตรงไหนคุณยายขออภัยด้วยค่ะ รอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณยายขออภัยนะคะ มันเป็นผ้ามือสองเนาะเราก็อภัยด้วยค่ะ ผืนนี้ อยู่ที่500 บาทเหมือนกันค่ะหมายเลข15ค่ะ500 บาทนะคะ ค่ะไก่คู่ค่ะสวยค่ะ ราคา500 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะนิ่มสลวยค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วตำรับไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ500 บาทค่ะคลิปนี้ค่ะ นี่ก็500 บาทนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะไม่มีตำหนินะคะแต่อยาก จะดูสภาพค่ะดูสภาพดูอันนี้ค่ะ เอาไปตัดชุดแสกไปตัดกางเกงค่ะ ค่ะมันจะไปตัดเป็นกระโปรงหัวรูดนี้จะใส่เบาค่ะจะใส่ผิวสวยมากค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ คุณยายผืนนี้ไม่ได้ติดนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะคลิปนี้500 บาทค่ะ ค่ะ500 บาทผ้าไหมน้อยค่ะนิ่มค่ะผิวค่ะ อยู่ที่500 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ คุณยายต่อคลิปราคา800นะคะ เป็นสโลงค่ะ นี่ค่ะสโลงไหมน้อยค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ800 บาทค่ะ เป็นสโลงค่ะ สวยค่ะ ค่ะ800 บาทค่ะสโรงผืนนี้ค่ะ มันเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะไหมน้อยนะคะ ค่ะ800 บาทค่ะ คลิปนี้คลิป800 บาทนะคะ นี่ก็800 บาทค่ะ หมายเลข21นะคะ ฝั่งนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นเหมือนก็ทำเป็นช่องทางเวลาเรานุ่งเราก็พับป้ายสีน้ำเงินเข้าในก็ได้ค่ะ มันจะอยู่ด้านในได้ค่ะหลบได้นะคะ800 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเนื้อผ้าเบาผิวสวยค่ะ หมายเลข21ค่ะ ค่ะหมายเลข21 800 บาทค่ะ800 บาทค่ะนี่ก็800 บาทนะคะ ค่ะ ราคา800 บาทผืนนี้นะคะ ค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะ800 บาทค่ะ หมายเลข28ค่ะ นี่ราคา800 บาทเหมือนกันค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ800 บาทค่ะลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะ800 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะต้นตำรับไหมมือสองนะคะ เจ้าเก่าไหมมือสองค่ะ ค่ะ800 บาทนะคะผืนนี้นะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมาค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายโฮนค่ะราคา800 บาทหมายเลข2นะคะ ค่ะเป็นลายโฮนค่ะ ลายเก่าลายโบราณพื้นเมืองของจังหวัดสุรินทร์คือลายโฮนนะคะ ค่ะ ความยาวมาตรฐานนะคะ2 เมตรค่ะ นิ่มค่ะผ้านิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะผ้ามือสองจะนิ่มมากค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายมานะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นนะคะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนขึ้นหนีจากคุณยายนะคะ คุณยายจะหาของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำแบบนี้เลยค่ะ ค่ะทั้งผ้ามือสองทั้ง ผ้าหลุดจำนำนะคะคุณยายก็จะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาค่ะ วันนี้ทำผ้า มือสองก็วันหน้าก็เป็นหลุดจำนำค่ะคุณยายจะหมุนกลับไปกลับมานะคะ ค่ะตัวนี้ก็เป็นลาย โบราณของเราลายขอค่ะ หมายเลข27หมายเลข17ค่ะ ลายขอนะคะ ลายตะขอลายพุทธค่ะ ลายของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะใส่แบบนี้นะคะคนเฒ่าคนแก่คนโบราณคนสูงวัยนะคะใส่ผ้าลายขอแบบนี้ค่ะ หมายเลข17นะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะราคา800 บาทนะคะฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะ800 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ800 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นหางกระรอกค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เป็นหางกระรอกแบบ เล็กๆค่ะตาเล็กๆสีส้มค่ะสีอิฐ หมายเลข13ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่นะคะหางกระรอกผืนนี้800 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหางกระรอกค่ะ
แม่ตัวนี้ส่งหน้ากา
ค่ะเป็นหางกระรอกค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะผ้าผืนนี้ค่ะอยู่สภาพใหม่นะคะ
หน้าแจ็ค อ๋อขอโทษ
เป็นผ้าหางกระรอกค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะผ้าใหม่ๆอยู่ค่ะ หางกระรอกนะคะออกสีอิฐนะคะผืนนี้ค่ะ ค่ะผ้าใหม่แล้วค่ะ800 บาทค่ะ ไปตัดเสื้อให้พ่อบ้านก็ได้ค่ะผ้ามันเป็นผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะผืนนี้ก็โฮนค่ะ หมายเลข20โฮนนะคะ800 บาทค่ะผ้าเบาค่ะใส่สบายเบาผิวค่ะ ค่ะ800 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองเจ้าเก่านะคะ ค่ะได้หามาขายไปนะคะ ค่ะไม่ได้ไปต่อไปสองรองมือใครมานะคะคุณยายไปหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ แล้วก็มาซักรีดแล้วก็ลงไปอัดคลิปลงไปที่ช่อง YouTube นะคะ ดูคุณยายอยู่ดูทางช่อง YouTube นะคะบางท่านก็ไม่เข้าใจ ถามคุณยายมาก็บอกว่าคุณยายมีหน้าเฟซหน้าไลน์ไหมคุณยาย คุณยายไม่ได้ขึ้นเฟซนะคะคุณยายมีแต่ช่อง YouTube ค่ะ ค่ะพิมพ์ไปที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะก็เห็นคุณยายยืนถือผ้าที่รีอยู่อย่างนี้เลยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยายนะคะอย่าเพิ่งหมุนขึ้นหนีจากคุณยายนะคะ ค่ะรักคุณยายนานๆนะคะคุณยายมีของสวยงามมาฝากอยู่ประจำค่ะนี่ก็800 บาทค่ะ ค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะบางทีหมายเลขซ้อนค่ะ ถ้าอันนี้ก็แคปหน้าจอส่งให้คุณยายดูภาพด้วยค่ะ ค่ะ800 บาทค่ะสีเม็ดมะขามเข้มนะคะคนเก่าคนโบราณแต่ก่อนท่านจะ ชอบสีออกสีทึบๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีเหมือนสีโบราณอย่างนี้แหละค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะสวยค่ะ เบาผิวค่ะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะสวยค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะ อันนี้ก็800 บาทค่ะ ผืนนี้ไม่ค่อยกว้างนะคะ จะอยู่ที่เมตร 80ค่ะเลขหนึ่งอีกแล้วค่ะคุณยาย error คุณยายหยิบมาค่ะ ถามซ้ำก็ไม่เป็นไรค่ะให้เธอส่งภาพค่ะคุณยายดูตามภาพผ้าค่ะ เป็นสีม่วงค่ะ800 บาทค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ ค่ะม่วงมังคุดค่ะ800 บาทค่ะ เบาผิวใส่สบายนะคะผ้าไหมมือสองเนี่ยค่ะเราไปตัดเป็นกระโปรงก็ยิ่งเบายิ่งสวยค่ะ มันพลิ้วค่ะ ค่ะผ้าไหมนี่ใส่ไม่เบื่อนะคะถึงว่าเป็นผ้าเก่าก็สวยแบบไอของไอเป็นผ้าไหมนะคะ ค่ะไหมก็เปรียบเหมือนราคาทองคำนั่นแหละค่ะเพราะว่าจะ ทรงตัวอยู่ตลอดนะคะ ค่ะถึงเป็นผ้าเก่าก็เป็นผ้าสวยอยู่ค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตลับไหมมือสองค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ800 บาทค่ะ ผืนนี้ก็ลายเก่าลายโบราณนะคะเป็นลายขอค่ะหมายเลขสองค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะราคา800 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยงามค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนท่านแม่บ้านท่านไหนท่านชอบผืนไหนนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะให้ทักคุณยายมา add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ add ไลน์คุณยายน้อมรับตอบทำไลน์ทุกท่านนะคะเพราะว่าตอบลูกค้าทำไลน์ค่ะ ค่ะเพราะว่าทำลายนี้คุณยายจะได้ส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ หมายเลข2ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ800 บาทค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยนะคะปราศจากโรคโควิดทุกท่านค่ะ